สวีดัสสวัสดีคนดูด้วยครับ วันนี้ก็อยู่เกม War Thunder นะ รถถังที่จะมาเล่นในวันนี้เป็นรถถังของอังกฤษ Battle Rating ไม่เกิน หกจุดสาม gameplay จะเป็นไงนั้นก็ รอรับชมได้เลยนะครับ วันนี้ก็ไหลเข้ามาในเมืองครับนะ บางทีบางคนเขาชอบสไตล์เล่นนอกเมือง ผมติดเล่นในเมืองนะ มันมีมุมดีอะ เดี๋ยวไปหามุมก่อน ตอนนี้ไหม ตอนนี้ก็น่าจะดูดีอยู่นะ รถไฟโดนยิงไปแล้ว เอ้า ระเบิดลงหัวได้ อืม เดี๋ยวขยับไปอีกนิดนะ จอดรอนะครับ แถวนี้เหมือนได้ยินเสียงรถมานะ มีไหมผมว่าข้างหน้าเนี่ยครับใช่ไหมเดินไป เสียว นิ่งๆหน่อย ตีอย่างเดียวมันไม่ใช่หัวระเบิดนะ เลย ไม่ตายในนัดเดียว ขยับ เอาไป อืมโดนไปก่อนไทเกอร์ มีอีกไหมฮะ เสียงเสียงเครื่องข้างหูเยอะมากเลย ติ๊กติ๊กติ๊ก <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเครื่องบินนะเอารถถัง ไม่น่ามีครับ เดี๋ยวเหยียบเข้าไปในไซต์หน่อยแล้วกันนะ แถวนี้ไม่เจอกัน อืมมีไหม ยังมีอยู่ในไซต์เออเห็นข้างหน้าโอ้ เต็มเต็ม ต่อครับเราไปเคลียร์ตัวในไซต์ต่อดีกว่า เห็นมีอยู่นะนี่ไงเสียงกระสุน ตบ ไม่เข้าไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ยหัวเจาะแล้วเนี่ย อ๋อไม่ทันแล้ว เอ้ยนัดเมื่อกี้ก็ไม่โดนอีก อืมยังไม่ตามนะขอยึดไซต์ก่อนแล้วกัน <laughs> ปล่อยเขาไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาย้อนกลับมาก็ค่อยยิง มาไหม เพื่อนกำลังมา ผมมาแล้วผมมาแล้ว โอ้โดนยิงไปแล้ว เอาละยึดไซต์เสร็จไม่มีอะไรทำก็ดันบ้านมาต่อ อุ้ยอุ้ยมีข้างหน้า ว้าว ปืน ทันไหมทันไหมโอ้โหนึกว่าเขาจะถอยนะเขาเดินหน้าต่อนะ อืม อันนี้ก็ กินนิ่มฮะ วนๆไป ยังมีเธอ เอาละหลังจากยึดไซต์แล้วโดนระเบิดไป เราก็เหมือนจะเจอ รถ ที่มาทางนี้ ทำการรอฮะ ยิงคลิกตึงหน้าสู้ไม่ได้อยู่แล้ว รถบ้างอย่างการอะไรดีฮะ มาแน่นอนฮะเชื่อมั่นฮะ เราแค่ดับเครื่องแล้วรอไว้ รอรถนะไม่ใช่เครื่องบินนะ อย่านะอย่าเห็นนะ เป็นไง ปั๊ม โอ้ยคนขับ ใช้ปืนด้วย กดเจแล้วไหมเพื่อน อืม ไหลได้อีกตัว อือหือแล้วก็เมื่อกี้นะวิ่งออกสายได้ไม่ทันไร <laughs> โดนยึดคืนไปอีกแล้ว อยู่ตรงไหนฮะ แต่มีครับมี แต่ยังหาไม่เห็น เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ตู <laughs> ป้อมแตก <laughs> โอ้ย ป้อมแตกแนวโอ้ยแค่ไม่อยากเล่นแล้วฮะ ทำอะไรไม่ได้ ที่ เก็บแล้วหนึ่ง จะมีไหมฮะ เครื่องบินเครื่องบินยังไงเอ่ย แต่ผมว่าไม่น่ามีคนเดียวนะ คุณเปิด โอ้โห ไม่ลอยไม่ลอยอยู่ซ้ายต่อครับ อืมเอาละยึดเสร็จก็ต้องไป เอต่อ ลงไปหมดควันแป๊บนึง ศูนย์ โอ้ได้ที่หนึ่ง แต่เกมนี้ก็ ชนะยากครับ ดูแล้วรถถังเขาเหลือเยอะอยู่ อืม โอ้ <laughs> วิ่งมาดูแต่ฝาไม่ดูหน้าตัวเองเลย ต่อนะครับมาดู เกมใหม่กันบ้างนะ <laughs> เกมเมื่อกี้ก็ยิงได้เยอะอยู่ อืมกลายเป็นรถหลอยบ้างหรือมันเป็นรถหลอยตั้งนานแล้วก็ไม่รู้นะ ก็ไงเล่นเออนั่นไงฮะ หนึ่งคันเน้นๆอ๋อ ชนรถเลย เพราะถ้าไงเอาคันนี้วิ่งไปชนหน้าก็ไม่ไหวอยู่แล้ว มันเจาะแรงก็จริงแต่เกาะบางนะ เอาครับ ยิงเสร็จเปลี่ยน position มา แต่มันมีรอย <laughs> รอยล้อรถนะตอนนี้ มีไหมเนี่ย <laughs> ดูเกียร์ อาร์ นะสิครับ นึกว่าเป็นแต่รัสเซีย มีไหมมีไหมมีให้รอยยิงไหมตรงนู้น มุมนี้ก็เหมือนจะดีครับ บับบับบับ เฮ้ยนู่นนู่นนู่น อืมอยู่ในร่ม จนได้ อะไรฮะ แต่น่าจะมีอีกรอสักพักแล้วกัน น่าจะมีอะไรดีๆมาอยู่ อืม อืมอะไรครับคันหนึ่ง Panther อืม มุมอร่อยจริงๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังมา ได้ยินเสียงเครื่องไหมเนี่ย มีเพื่อนช่วยไหมเนี่ย รถรัสเซียนะ ออกดับเครื่องนั่งรอเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย มาสองคันนะเนี่ย ไม่ใช่คันเดียว หลังก็เสียว หน้านี้มาแน่ๆ ยังไงยังไง มาเปล่า มาครับมา เขาก็เขาก็เช็คมุมเหมือนกัน เล็งรอเล็งรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้ <laughs> ยิงไม่โดนคนปืน บ้านะ เอาล่ะครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับรถถังเชอรี่ทีมันอ่านงี้เปล่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> น้องบางเอาเรื่องอยู่นะ ชนใครไม่ค่อยได้ครับ แต่อย่างน้อยก็เล่นมันครับ ไม่ควรมองข้าม น่าวิจัยมาเล่นเยอะ ก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าจะมาเล่นรถถังอะไรก็ รอติดตามชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ